สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆยามเย็นนะครับ วันนี้ครับเรามีวัตถุมงคลลูกอมหล่ออุดกิ่งยันแปดทิศนะครับ วัดโพธิอาจวัดเก่าหลวงปู่นะครับ เป็นรุ่นคงกระพันครับ วันนี้มาแบ่งปันที่พี่นะครับ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปกติอยู่ที่สามร้อยนะพี่นะ วันนี้จัดให้นะครับ โปรยามเย็นนะครับนะวันลอยกระทงพี่ขอให้มีแต่ความสุขนะครับนะขอให้มีความสุขเข้ามาล่องลอยแต่สิ่งไม่ดีออกไปนะฮะ วันนี้ครับเรามารับชมพร้อมกัน วันนี้มีมาให้พี่ๆนะครับ อ่า สามหกเจ็ดแปดมีมาแปดลูกนะครับแปดลูกลูกละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ วันนี้ครับมารับชมไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากรายการที่หนึ่งเลย เดี๋ยวน้องแกะให้พี่นะน้องแกะให้เลือกกันนะครับ นี่ฮะรายการที่หนึ่งนะครับ โอ้ยอมหล่อหล่อลุ้นหล่อพี่ ต้องไปลุ้นนะ เป็นยันแปดทิศนะครับนะ เป็นรุ่นคงกระพันเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งสองสี่ครับ นี่ฮะ อุ้ยมีกิ่งนะครับนะอ๋อลูกอมหล่ออุดกลิ่นผมก็ลืม นี่สวยนะ โอ้โหสองร้อยห้าสิบพี่คุ้มมากนะครับ นี่ครับโปรโมชั่นนะลอยกระทงนะครับ หลังจากวันนี้ก็ขอสามร้อยนะพี่นะ <laughs> เพราะอันนี้ค่าส่งก็หกสิบเจ็ดสิบละนะครับ นี่องค์แรกนี่เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งสองสี่ครับนะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่สอง รายการที่สองโอ้โหรายการที่สองเป็นสีเงินฮะ มีลงยาไม่ได้ลงยาต้องขออัพราคาหน่อยนะครับ นี่ฮะรายการที่สองครับ อุ้ยสวยนะพี่นะ เลข code number หมายเลขสิบหกครับ นี่สีเงินนะครับไม่สีเงินผมต้องขอราคาหน่อยไหมพี่นะ นะครับ นี่ครับนี่ครับเอางี้ เอาไปพี่นะครับสีเงินเนี่ยเอาไป นะครับแล้วแต่ดวงเลยนะครับใครไวก็ได้พี่นะครับเอาไปสองร้อยห้าสิบวันนี้นะปกติมันต้องแพงกว่าอยู่แล้วพี่นะครับเดี๋ยวผมดูราคาแป๊บหนึงฮะ แป๊บนะครับ นั่นไงจริงๆด้วย อย่าบอกนะผมเปิดขาดทุน <laughs> เอางี้ขอโทษนะครับพี่เอ่อเอ่อแป๊บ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 พี่นะแป๊บนึงครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่พี่นะ พอดีเขาคะมาให้นะครับคะมาให้ กะจะเปิดเท่าทุนน่าจะได้อยู่แต่ผมคำนวณสักครู่นะครับนะขอเวลา สักครู่นะครับพี่ๆนะครับนะ โอ้ยดูอมหล่อสวยมากนะครับสวยมากเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่าโอเค อ่าจะมีชุบเงินชุบทองชุบซาตินนะครับนะ โอเคโอเคโอเคนะผมขอถั่วให้เฉพาะ อี พี นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าราคาจองเกินนะฮะ ราคาจอง จากวัดนี่ฮะเกินนะครับนะราคาจอง <laughs> นี่ให้ดูราคาจองพี่ นี่ครับ <laughs> โอเค ผมถั่วให้อันนี้ผม ขอเหมาเข้ามาพี่นะครับ แปดองค์นะครับนะ เขามีแค่แปดองค์ก็ขอพิเศษมาให้เลย นะครับ โอ้โหรายการมีสีทองครับ นะฮะ วันนี้จัดโปรโมชั่นให้พี่ๆนะครับนะ เหมือนแบ่งปันนะครับนะจากปกติราคาจองสองเก้าเก้านะครับเพราะแรกผมเปิดสามร้อยนะครับ แต่วันนี้ผมขอถั่วให้เอากำไรแบ่งปันให้พี่กันบ้างนะครับ สีทองพี่สวยงามจริงนี่ฮะ สวยงามมากๆนี่ครับ โอ้โหสวยจริงนะครับนะเอาไปวิชารายการนี้ครับ นะครับสองร้อยห้าสิบบาททุกองค์นะครับวันนี้นะครับ ไม่สามารถจับคู่ได้นะพี่นะถ้าสามารถจับคู่ได้ลดได้อีกขาดทุนแน่นอนครับพี่นะครับรายการที่สี่เปิดมาเป็นสีทองครับชุบทองครับพี่ นี่ฮะรายการที่สี่เลข code number หมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่หกครับ หนึ่งหนึ่งสี่หกครับพี่นี่ฮะรายการนี้ฮะรายการที่สี่นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ห้านี่ครับ รายการที่ห้าเปิดมาเป็นสีเงินครับพี่เลข code number หมายเลขหกเจ็ดศูนย์ สีเงินเลข code number หมายเลขหกเจ็ดศูนย์ครับ นี่ฮะสีเงินนะครับรายการนี้นะครับนะ นี่ฮะรายการที่ห้าครับนี่ นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่ไปครับรายการที่ หกครับ รายการที่หกเปิดสีเงินครับ รายการที่หกเปิดมาเลขโค้ดเบอร์สี่ห้าห้าครับรายการที่หกเปิดมาเป็นเลขโค้ดสี่ห้านี่ครับมีกิ่งนะพี่นะ นี่ครับสี่ห้าห้าครับพี่นะครับรายการที่หก ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดนะครับเป็นชุบซาตินเลขโค้ดเบอร์สี่แปดสามฮะ ชุบซาตินเลขโค้ดเบอร์สี่แปดสามครับนี่สวยนะชุบซาตินนะใครชอบเข้มขังเนาะแบบสีนี้เลยนะครับรายการที่เจ็ดนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการสุดท้ายครับ รายการสุดท้ายครับรายการที่แปดครับ รายการท้ายรายการที่แปดเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์เก้าห้าครับหนึ่งศูนย์เก้าห้าครับรายการที่แปดนะครับ นี่ครับสำหรับวันนี้ครับเนี่ยมีแบ่งปันที่พี่นะครับแปดรายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูนะพี่ๆนะชอบถูกใจรายการไหนนะครับปิดกันเข้ามาได้นะครับสำหรับนี้นะฮะต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะติดตามด้วยนะครับนะขอบพระคุณมากครับ